สวัสดีวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 10 นาฬิกา 11 นาทีนะครับเซ็ตตอนนี้ร่วงอยู่ลบ 8.30 นะครับ อยู่ที่ 1,547.71 นะครับ ก็เป็นไปตามสภาวะตลาดนะครับ เนื่องจากดาวโจนส์ก็ลง แล้วก็ราคาน้ำมันก็ลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวต่างๆของ most active volume กันนะครับ วันนี้ก็ UPA ก็ยังคงบวกขึ้นมา1นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะบวกต่อไป เนื่องจากว่ามี indicator นั้นนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่บ่งบอกว่ายังคง sideway up นะครับกับการยืนยันวันนี้ก็มีการเปิดตัวขึ้นไปทำ new high แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ขึ้นไปที่ 0.50 นะครับ ก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับ ดูนะครับว่าตอนนี้เขามี parabolic รองรับ มีเลยเส้น 200 วัน มี MACD เหนือ Signal มี RSI อยู่ที่ 80 ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ แม้ว่าทิ้งเช้านี้ก็เปิดกระโดดไปที่ 0.50 นะครับ ก่อนที่จะร่วงลงมา low สุดต่ำสุดก็อยู่ที่ 0.747 นะครับ แล้วก็ราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ 0.49 นะครับ ก็คือว่าตอนนี้ถ้าเราเข้าตอนนี้ก็ถือว่ายังทันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะวิ่งขึ้นไปที่ 0.50 นะครับ ก็เป็นแนวต้านแนวสำคัญนะครับ อยู่ที่ 100 volume นะครับ อยู่ที่ 100 ล้านนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มจะเห็นว่า ceiling ก็ขยับขึ้นไปที่ 0.61 เรียบร้อยนะครับ ถ้าตอนนี้ก็วิ่งขึ้นไป ถ้าจะวิ่งขึ้นไปก็คงจะวิ่งขึ้นไปที่ 0.5455 ได้สบายๆนะครับ ก็วันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ UPA นะครับ ซึ่งมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นหุ้นที่เข้ามาใหม่ IPO วันแรกนะครับก็จะเป็น SNNP นะครับ ตัวนี้ก็บวกขึ้นไป 2.50 บาทนะครับ อยู่ที่ 11.60 บาท 11.70 บาทนะครับ ก็เป็นสไตล์หุ้นที่เพิ่ง IPO เข้ามานะครับ ก็มีการบวกขึ้นไปเยอะนะครับ ก็บวกขึ้นไปถึง 27% นะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปต่อได้สบายๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูตัวที่เป็น bullish high volume นะครับ ก็เป็นตัว TAE นะครับ ดูที่แนวโน้มของ indicator ก่อนเลย ซึ่ง indicator วันนี้ก็จะบอกว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบ sideway ไปด้านข้างนะครับ โดยมี MACD นั้นต่ำกว่า Signal นะครับ แต่ว่ามี RSI นั้นอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าๆก็ถือว่ากำลังขึ้นนะครับ แล้วก็ผ่านเส้น 200 วันเรียบร้อยนะครับ ทะลุเส้น 200 วันแล้วก็กำลังจะขึ้นไปแตะ parabolic นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าลุ้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าดูซิกแซกแล้วตัวนี้ก็จะเป็นขาลง แต่สักพักก็น่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นตัวนี้ก็น่าจะขึ้นไปทำ new high ได้อีกหรือเปล่านะ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่า new high นั้นก็อยู่ไม่ห่างอยู่ที่ 2.90 นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าดูจากราคากลับไปกลับมานะครับ ก็น่าจะมีฐานอยู่ประมาณ 2.7 2.76 2.75 นะครับจะเป็นฐานต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัว TAE นะครับ ก็เป็น Energy นะครับ คิดว่าน่าจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ เนื่องจากว่าพ้นเส้น 200 วันนะครับ แล้วก็มี RSI อยู่ประมาณ 50 ก็เตรียมพุ่งขึ้นไปที่ 80 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหุ้นอีกตัวนึงที่ volume เข้านะครับสำหรับวันนี้ก็มี volume เข้านะครับ ก็เป็น bullish นะครับ bullish high volume นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสกลับเข้าไปที่ 2.90 ได้นะครับสำหรับ TAE นะครับ นี่เราก็จะดูตัวที่ เส้น 10 วันพ้นเส้น 200 วันครับ เอาตัวเป็น SMA แล้วกันนะครับ มี 2 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่ง สแกนออกมาจาก Streaming Pro นะครับ ก็เป็น MSC นะครับ ดูตัวแรกก่อนเลยนะครับ ดู MSC นะฮะ ก็เส้น 10 วันพ้นเส้น 200 วันนะครับ แล้วก็เป็นการกลับตัวเข้ามาเพิ่มเพิ่งจะ มี indicator เป็นในแนว Sideway Up นะครับ ก็ราคายืนยันนะครับ แล้วก็มีเส้น 200 วันผ่านพ้นไปเรียบร้อย แล้วก็มี Parabolic รองรับนะครับ แล้วก็มาดู MACD นั้นอยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี RSI นั้นอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าๆก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ MSC นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะครับ เราก็มาดูว่าตอนนี้ก็ MSC นั้นก็บวกขึ้นไป 0.15 นะครับ อยู่ที่บวกขึ้นไป 0.20 เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ 6.65 นะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มของ Bid Offer ก็ยังนิดหน่อยนะครับ บางเบานะครับ ที่หลักแสนนี้ก็ยังสามารถทะลุเข้าไปได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่า เจ้าเห็นว่าเจ้าเข้ามาแล้วก็ดูจาก indicator นะครับ ก็แน่นอนว่าตัวนี้จะต้องขึ้นต่อได้สบายๆนะครับ ถ้าดูราคาย้อนหลังก็จะเห็นว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 6 บาทกว่าๆนะครับ ขึ้นมาก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าขึ้นมาวันนี้ก็จากเมื่อวานอยู่ที่บวกไป 0.15 วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.20 อย่างนี้ก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็คงจะต้องขึ้นต่อไปได้อีกนะครับสำหรับเจ้าตัว MSC นะครับ เราก็ดูตัวถัดมานะครับ ก็เป็นตัว MTC นะครับ ก็มีแนวโน้มยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นตัวใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ มีราคาสูงนิดหนึ่งนะครับ โดยวันนี้ก็ย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมานะครับ แต่ก็ยังคงอยู่ในลักษณะขาขึ้น เนื่องจากว่าเขาขึ้นมาเลย 5 วันแล้วครับ ก็มี 1 2 3 4 5 มีแท่งเขียว 5 วันติดกันนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะต้องเป็นการย่อตัวเพื่อขายทำกำไรนะครับ โดยมี MACD นั้นอยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็ RSI หักหัวลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 60 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าถ้าตรงนี้ก็เป็นแนวโน้มคล้ายๆว่าจะไป ทำ new ไม่ high นะครับ ก็คือว่ามี มีแนวต้านอยู่ประมาณเส้น 65 นะครับ 65 บาท อันนี้ก็เป็นแนวต้านตัวเป็นพื้นฐานนะครับ ถ้าเราลากเส้น trend line มานะครับ ก็ จะได้ราคาพื้นฐานนะครับ ตรงนี้ก็คือทำจุดกลับมาเป็นยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ตัวนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ทั่วไปนะครับของตลาดนะครับว่าเป็นแนวโน้มยังไงนะครับ เพราะว่าขึ้นมาหลายวันนะครับสำหรับ MTC ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ เมืองไทย Capital นะครับ ก็เกี่ยวกับ Capital ก็ต้องระมัดระวัง สินทรัพย์ Capital นะครับแล้วก็สินทรัพย์เกี่ยวกับการประกัน เนื่องจากว่ามี บางโบรกเกอร์บางบริษัทของประกันได้ยกเลิกโควิดนะครับ ก็เลยทำให้ สินทรัพย์แนวนี้นะครับแนวประกันภัยก็มีการระส่ำระสายนะครับ ก็ฟังข่าวไว้นะครับ เห็นไหมว่าเข้าลงไป 0.50 นะครับ โดยราคาเดิมเมื่อวานก็บวกขึ้นมานะครับ แล้วก็บวกสูงขึ้นมาทุกวันนะครับ อันนี้ก็แต่ก็มีแนวโน้มที่ว่าจะยังคง รักษาราคาได้นะครับ ก็คงจะต้องดีดกลับไปที่ราคาเดิม ราคาเดิมที่เคยสร้างฐานไว้เดิมก็อยู่ประมาณสัก 60 66 นะครับ แล้วก็ 70 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ผลประกอบการของ แนวโน้มการค้าขายนะครับ การบริหารงานของ MTC นะครับ ซึ่งถ้าดูโดยรวมนะครับก็1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 9.87 นะครับ แล้วก็ อาทิตย์นี้ก็อยู่ที่ 9.87 ก็คือสรุปก็คือว่า ขึ้นจริงๆก็คืออยู่ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าใน 3 เดือนก็ลบอยู่ 3.76% นะครับ อันนี้ก็ทำกับระยะสั้นได้นะครับ เพราะว่าเขามี indicator ยังคงอยู่ใน sideway up นะครับ อันนี้ก็เป็นการสแกนจากตัวที่เปิด gap 200 วันนะครับ เปิด open เหนือเส้น 10 วันเหนือเส้น 200 วันนะครับ เป็น SMA นะครับ ส่วน EMA ก็ดูตัวนี้นะครับ ก็จะมี 2 ตัวเข้ามานะครับ ก็เป็น BPP นะครับ ก็ดู BPP ก่อนเลยนะครับ ก็ยังคง เป็นแนวโน้ม sideway นะครับสำหรับ indicator ตัวอื่นทั่วไปนะครับ ยกเว้น MACD เป็นยังต่ำกว่าเส้น Signal ก็บ่งบอกว่าจะออกไปด้านข้างนะครับ โดยตัวนี้เลยเส้น200วัน แล้วก็มี parabolic รองรับนะครับ แล้วก็เปิดราคา เกือบกระโดดขึ้นไปนะครับ มี MACD ที่ 70 นะครับ ตอนนี้ก็ยืนยันว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัว ซิกแซกนั้นก็ชี้ลงนะครับ มาหยุดที่ตรงเส้น200วันนะครับ แล้วก็ราคานั้นก็กลับไปที่ ตอนนี้อยู่ที่ 18 บาทจุด10 บาทนะครับก่อนนี้ก็บวกขึ้นไป 0.50 บาทนะครับสำหรับ BPP นะครับตัวนี้ก็เป็นของบ้านปูนะครับเป็นหุ้นลูกบ้านปูนะครับตัวแม่ก็น่าจะบวกขึ้นไปเช่นกันนะครับตัวนี้เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ลบไป 0.30 นะครับวันนี้ก็กลับมาบวกที่ 0.50 ได้นะครับตัวนี้ก็มีแนวโน้มขาขึ้นอย่างค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับก็ราคาก็สีเขียวขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีแนวโน้มที่จะไปที่ประมาณราคาเป้าหมายเดิมน่าจะประมาณสัก 20 กว่าบาทนะครับหรือ 30 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวบ้านปู Power Public นะครับ ตัวนี้ก็ มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ take ปล่อย Profit run ไปก่อนนะครับก็ take ทำกำไรไปก่อนนะครับก็ปล่อยเขา run ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับโดยเฉพาะตัว MACD ก็กำลังจะกลับขึ้นไปเหนือเส้น Signal นะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ตัวถัดมานะครับตัวนี้ก็คือ Super นะครับ Super นี้ก็ จากที่ผมแนะนำไว้ในคลิปก่อนๆก็น่าจะมีโอกาสไป rebound ขึ้นมานะครับวันนี้ก็ถือโอกาส ราคานั้นย้อนกลับขึ้นมาที่ 0.95 นะครับก่อนที่จะ ทะลุขึ้นไปที่ 1 บาทนะครับวันนี้ก็เราดูกันย้อนหลังนะครับช่วงที่ผมบอกไว้ก็คือ 0.90 นะครับเมื่อประมาณคลิป 2 คลิป 3 คลิปที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็มาตัดกับพาราโบลิกแล้วก็พาราโบลิกก็กลับลงมาอยู่ด้านล่างแล้วตอนนี้ก็อยู่เหนือเส้น200วันเรียบร้อยนะครับก็ RSI นั้นก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่าๆก็เป็นการกำลังเริ่มต้น rebound ขึ้นไปนะครับโดยมี MACD นั้นอยู่ต่ำกว่า Signal นะครับตัวนี้ตัว MACD ตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่าราคาก็จะออกไปด้านข้างโดยที่ยืนยันจากราคาของ indicator ตัวอื่นนะครับรวมกันก็บ่งบอกว่าไปด้านข้าง sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นแนวนี้นะครับตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปประมาณ 1 บาทได้นะครับ1 บาทก็ประมาณ 1.0302 นะครับก่อนที่ทะลุขึ้นไปที่ New High เดิมนั่นก็คือ 1.1.08 นะครับ 1.09 นะครับ 1.08 นะครับก็เป็น New High เดิมนะครับซึ่งคิดว่าไม่น่าจะห่างไกลเท่าไหร่นะครับหมายความว่าถ้าจะขึ้นไปโดย ถ้า volume เข้านะครับก็จะมีโอกาสทะลุขึ้นไปได้สบายๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Super ตัวนี้นะครับโดยราคาก็ยืนยันก็จะบอกว่าเป็นราคาก็ค่อยสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากราคาเดิมที่อยู่ 1 บาทนะครับเคยทะลุขึ้นไปถึง 1 บาท 1.03 นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมาสักครู่นั้นบวกขึ้นไปถึง 0.95 นะครับก่อนที่จะย้อนกลับมาที่ 0.94 ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีแนวต้านสำคัญที่ 0.95 นะครับที่ 51 ล้านนะครับแล้วก็แนวรับนั้นอยู่ที่ประมาณ 0.91 นะครับตัวนี้ก็ยังมีโอกาสนะครับ ถ้าดูจากค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 0.93 นะครับฉะนั้นก็ถ้าเข้าที่ 0.92 ได้ก็สามารถทำกำไร ดีดกลับขึ้นมาอีกช่อง 2 ช่องก็ถือว่ามีกำไรมากแล้วนะครับสำหรับหุ้นขนาดเล็กนะครับ0กว่าบาท 0.9 กว่าบาทนี่ก็ถือว่ากำไรเยอะแยะนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดและวิธีการทำกำไรนะครับอันนี้ก็เป็นเราก็จะมาดูวิธีการสแกนตัวอื่นนะครับเพื่อที่จะง่ายในการที่เราจะเข้า short นะครับทีนี้เราก็ไปดูที่ value stock นะครับ value stock ตัวแรกก็เป็น AP นะครับดู AP ก่อนนะครับดูจากแนวโน้มแล้วก็ ยังคง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวที่จะออกด้านข้างก็จะเป็น MACD นะครับเนื่องจากว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับหุ้นแบบนี้ก็จะสังเกตได้ว่าก็จะเห็นหลายๆตัวนะครับตัวที่มี MACD ต่ำกว่า Signal ก็คือ ราคาเขาจะออกไปด้านข้างนะครับ แต่ถ้าเราดู indicator ตัวอื่นรวมเข้าไปก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้ม sideway ไปด้านบนนะครับนั้นมีหนึ่งตัวที่เป็น sideway ออกด้านข้างนะครับถึงด้านล่างนะครับก็คือเป็น MACD แต่ว่าเป็นตัวอื่นก็คือมี RSI นั้นอยู่เหนือ 40 ก็ถือว่าเป็น sideway up นะครับแล้วเลยเส้น200วันนะครับแล้วก็มี parabolic รองรับนะครับแล้วก็มี แนวโน้มของราคา ชี้ขึ้นขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นถ้าดูโดยรวมก็จะมีตัวเดียวที่ดึงราคาหุ้นไว้ก็คือตัว MACD นะครับนั่นก็หมายความว่าตัว AP ก็คงจะต้องมีโอกาสกลับขึ้นไปทำ New High ได้อีกนะครับที่ราคา ใกล้ๆ9บาทนะครับอันนี้เราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ก็น่าจะเป็นการดีดขึ้นสูงแล้วกันนะครับหมายความว่า มีการดีดกับราคาขึ้นไปที่ทำ New High ได้แล้วก่อนอื่นเราต้องไปดูที่ ข่าวก่อนนะครับก็ต้องใช้โปรแกรมอื่นในการดูข่าวนะครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับวันนี้ก็ให้ ดูการต่อสู้กันระหว่าง Bid Offer ก็คงจะยืนอยู่ที่ 8.30 ได้นะครับนี่ก็เป็นแนวโน้มจะมาทางฝั่ง Offer นะครับเนื่องจากว่า ทางฝั่ง Bid นี้มีราคาสูงกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หมายความว่าเขารอถ้าราคาตกมาเมื่อไหร่ก็มีคนรอรับเยอะนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะเหวี่ยงมาทาง Offer นะครับโดยที่จะอาจจะมาที่ 0.8.55 ได้นะครับสบายๆนะครับอันนี้ก็มี Bid Offer อย่างหนาแน่นทีเดียวระดับล้านนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ อีกสักตัวนะครับก่อนที่เราจะพักเบรกไปคลิปถัดไปนะครับก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาประจำนะครับตัว LALIN นะครับซึ่ง LALIN ก็ยังคงไปแนวโน้มขาลงนะครับช่วงนี้ก็เป็นขาลงนะครับเนื่องจากว่ามี RSI เนี่ยต่ำกว่า มีแนวโน้มต่ำกว่า 40 นะครับแล้วก็มี MACD นี่ต่ำกว่า Signal นะครับแล้วก็มี Parabolic อยู่ด้านบนนะครับแถมยังห่างจากมีช่องว่างกับราคานะครับก็LALIN ช่วงนี้ก็จะเป็นขาลงนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดท่านมีทุนแถวๆนี้ก็คงจะ cut loss ได้นะครับตัวนี้ก็ cut loss ไว้เลยนะครับตัว LALIN Property นะครับ ถึงแม้ว่าจะเลยเส้น200วันนะครับแล้วก็ ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับเนื่องจากว่า indicator ทุกตัวบ่งบอกว่ายังเป็นขาลงนะครับช่วงนี้เป็นขาลงนะครับราคายังคงยังไม่กลับไปนะครับก็น่าจะรอรับได้ที่ประมาณสัก8.95 นะครับหรือ 8.90 นะครับซึ่งราคาเขาก็ขึ้น 9 บาทกว่าๆมาหลายวันนะครับในเดือนที่ผ่านมาถึง 10 บาทก็มีนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะรอรับที่ประมาณ 8 บาทกว่าๆนะครับสำหรับLALINนะครับก่อนที่เขาจะดีดตัวกลับขึ้นไปที่ 10 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่เราจะต้อง รอนะครับรอจังหวะโอกาสให้เขารอมาลงมา 8 บาทนะครับแล้วเราก็ ใช้ เข้าลงทุนไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาคงจะดีดกลับขึ้นไปที่ 10 กว่าบาทนะครับหลังจากที่ข่าว เคลื่อนไหวต่างๆมีแนวโน้มที่ดีนะครับอันนี้เรารอรับไปเลยนะครับที่ประมาณเดี๋ยวดูให้นะครับว่าประมาณกี่บาทนะครับโดยที่ใช้พื้นฐานเดิมนะครับน่าก็คือตัวประมาณเส้นสัก 8.50 บาทนะครับตัวเดิมก็คืออยู่ประมาณ 8.87 นะครับตรงนี้ 8.87 8.9 นะครับรอรับได้เลยนะครับแล้วก็ยิ่งมีเส้น2ร้อยวันใกล้เข้าไปอีกก็น่าจะรอรับได้ที่ประมาณเส้น2ร้อยวันเพราะว่าเมื่อเจอเส้น2ร้อยวันเขาก็จะดีดตัวขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก เทคนิคหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาต่ำลงมาถ้าเจอเส้น2ร้อยวันถ้าเขาดีดขึ้นไปเขาก็จะลงผ่านเส้น2ร้อยวันลงมาอีกนะครับอันนี้ก็ โปรดระมัดระวังนะครับถ้าเกิดเข้าก็ตั้งคัทลอสไว้ได้เลยนะครับก็ให้ท่านนักลงทุนระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปของวันนี้นะครับแล้วยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ